ทักทายอีกแล้วจ้า ช่อง sanom67 มาแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า หาเก็บดอกไม้มาพี่น้องคนนะ เอ้ย งามบ่ดอกก็หอม หอมบ่ตักดอกตะกอ
Ej, hvor er det dejligt varmt.
ทักทายจ้า ทักทายตอนแลง คนน่ะ งามบ่โอ้ยอย่าใส่เถอะดอกไม้มันงามกว่าคน คนงามเนี่ยทักทายจ้า อาที่กำลังมาจากไทย พี่น้อง อืมสิเว้าเรื่องไปเมืองไทยมาเนาะ อันพี่สาวเพิ่นย่างผ่านบ้าน อืม ทางบ้าน อันคนในหมู่บ้านก็บอกว่า โอ้ย กูละซังบ้านนี่เด้ เป็นหยังล่ะเจ้าคือซังเขาเฮ็ดหยัง มันมา มันบ่แจกเงินแจกทองเพิ่นว่าอีฝรั่งนี่อีฝรั่งนี่มันขี้ถี่เพิ่นว่า เอ้า เจ้าเคยเป็นคืออั่น บ้านข่อยบ่ ไปบ้านแหม คนที่เขามาเฮ็ดอัน มา
Hvad er, hvad er borta i hår? Hvad betyder det? Hvad?
ว่าบ่สะดัดหนู <laughs> ฝรั่งอยาก
Hvad siger du?
ฝรั่งอยาก สิสิเว้าคนไหนมันหายทุกข์หายหยังฝรั่งนี่ก็แม่นอยากรู้เรื่องนั้นโอ๊ย
Åh!
ฝรั่ง ฝรั่งนี่มันขี้ถี่เอ้า เจ้า ผู้ใดมีเงินสิไปแจกทั่วบ้านทั่วเมืองบ่แม่นเศรษฐีคนเศรษฐีก็ยัง
Vil jeg gerne få den, det en af dem der?
บ่แจกบ่นั่นแหม โอ้ย เจ้าว่า ผู้ใดเป็นคือข่อยแน่ ไปบ้านนั้นคนที่เขามาบ้านข่อยมาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนั้น เขาย่างผ่านบ้านก็อิจฉาเขาแหม เขาบ่อยากให้ มา
Tak for det.
เขาบอกว่าอันฝรั่งบ้านนี่มันขี้ถี่ เออ มันขี้ถี่ ขี้ถี่กูซังมันเพิ่นว่า เอ้าข่อยไปเฮ็ดหยังให้เจ้าซัง เอ้า คันเจ้าบ่ขี้ถี่เจ้าไปแจกอัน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 ให้คนอื่นเงินบ่เขาเจ้าบ่ขี้ถี่นั่น โอ้ยข่อยอย่าอยากด่าเด้อเจ้าเอ้ย แต่ด่าบ่ได้ดอกเนาะ เฮามาระบายในช่อง YouTube ดีกว่า โอเคส่ำนี้ล่ะ ต่อไปจั่ง คลิปใหม่จั่งเว้าต่ออีก คลิปนี้จบแค่นี้ล่ะ กินบักแตงโมก่อน อันจบแค่นี้ล่ะเด้อจ้า กินบักแตงโมก่อน จะคุยกันคลิปต่อไป คุยนี่เอาส่ำนี้ก่อนคลิปนี้